สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่วันนี้เราไปปั่นจักรยานเข้าป่ากัน น้องมาตินนู่นปั่นไปนู่นเลย มาตินไปด้วย เราจะไปเข้าป่ากัน แล้วก็ไปเก็บเห็ด เพื่อเป็นการออกกำลังกาย มาตินปั่นไปรออยู่ข้างหน้าแล้ว เราจะไป The bird, yeah. Yes, yeah. Go look. Where? Oh, yo, yo, yo. Rata, rata. Yeah. The bird.
Go.
นกหัว ขวาน
No, it's not a bird. It's that thing but do a house in the tree.
Yeah.
Right? Bing, bing.
The bird. Can I looking a little bit how they work.
I will. Oh yeah. Come stand here. Look, me.
Mm-hmm.
It looks like a frog.
That one.
Look, it looks like a frog.
That is frog.
No, it looks like a frog.
Aha. Look up, up, up.
Man, take this. Come look. Man, come look our playground. Look. We have our own. Man, we have our own play place.
Okay.
Here we eat our food.
Uh-huh. So you sitting on the tree?
Yeah.
แม่
ครับ
Do you want to hear this thing? Do you want to hear this thing?
Yeah.
Take this. Look.
<laughs> Dangerous.
No, it's not. You only pack over here and go back.
Okay.
Can you do a video?
Yeah, I do video all the time.
Tell. I said that.
<laughs> Spider kick. Where is here นี่ลูก Where is mushroom?
What?
Have you see any mushroom here?
This is a I need to check over there. Okay, come. Come inside. You see all your stuff. I can do. That's all. Man, look.
Mm-hmm.
You know, this is
Uh-huh.
And look there. You know what is that? That thing.
What it?
If somebody walk over here,
Mm-hmm.
he going to step on here and he going to fall down here.
Ah, okay.
This tree
Okay.
With head.
หลุมพราง โอเค โอเค
And this is my room.
Mm-hmm.
This is my room.
Mm-hmm.
This is my room. I have two.
นี่นี่ลูกนี่กระโตกระโตเสียนี่นี่นี่เชิญเก็บเสียนี่แล้วนี่เสียนี่ไหนมาตินเจออีกไหมลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วไหนมาตินเห็นไหมอีกไหมลูกเห็นอีกไหม
I just come to play.
อ่าฮะ <laughs> You only come to play play. นี่นะคะเห็ดน้องมาตินเล่นไม่ยอมช่วยเก็บเลยชอบเล่นในป่านี่นะคะก็จะอยู่อันนี้มันแก่แล้วมันจะหมดอายุแล้วแต่ปีนี้มันไม่มีหิมะมันก็เลยอยู่ได้นานอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ยังสวยอยู่จะขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยตามต้นไม้อันนี้อีกหน่อยมันก็หมดอายุแล้วล่ะสภาพแบบนี้เห็ดซุปปิโรชอบอยู่ นี่ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ เจออีกแล้ว เก็บมันซะ ชอบเก็บจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นี่นี่นี่อีกนี่อีกอันนี้ก็ใช่ นี่เก็บ น้องมาตินเห็นไหมลูกตอนนั้นเห็นไหม
Martin come play.
มีไหมเห็ดบอกแม่เดี๋ยวแม่ไปเก็บ ถ้าน้องเจอนะครับ แม่ตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้ว <laughs> เราขี่จักรยานเข้าป่ากันมาเนอะมาจอดไว้ ไหนมีอีกไหมเนี่ยตามหาไปเรื่อยๆ เจอก็เก็บมันซะ นี่ เรามีตะกร้ามาแล้วก็มีมีดมา นี่
ยังไง
นี่ลูก นู่น
มาตินเบรกได้ไหม
ได้อะ
มาตินเบรกได้ไหม
เก็บไปลูกเบรกทำไมล่ะเก็บมันเลย
You say I can break it.
ฮ่าฮ่าโอเค
Can I break it?
Yeah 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 อ่ะ นี่นะคะเจออีกแล้ว บางอันมันก็สีดำนะบางอันมันก็สีเหลือง แล้วแต่ มาตินติดลมแล้วครับแล้วพอดีไปเจอที่ขาเต็มเลย นี่
มาตินเจ
เย้
ที่นี่แม่
ไหนลูกโอ้ ตรงนั้นก็มีอีกอะลูก ไหนไปดูสิ โอ้มีเยอะแยะเลยอ่ะ
แม่ที่นี่ด้วย
ไหนเก็บไปลูกเก็บเลย เอาใส่ ตะกร้าเดี๋ยวเราไปตัด
ที่นี่ด้วย
ไหนเก็บเลย เก็บเลย
ซูเปอร์ว่า
ไหนน้องเห็นอีกไหมลูก นี่ก็ใช่นะคะลูก นี่ อันนี้ก็ใช่ แต่อันนี้ไม่สวยเราไม่เอาแล้ว อันนั้นก็มีแต่แก่แล้ว ชราแล้วเราไม่เอา เก็บดีๆครับ
Ow!
โน่นโน่น
Oh,
โน่นโน่นมีอีกแล้ว
no, I want this.
อ่ะ
Give it.
นี่อันนี้สวยเลย
Give this knife.
นั่นที่ข้างหน้าน้องก็มีอีกอะลูกนะก็ต้อง
Yeah.
มันด้าล่ะ
What?
เนี่ยยัวเล่
Ah, ที่นี่ เอา
นี่เอามีดตัดหนูที่โน่นอีกอ่ะใส่ตะกร้านู่นที่ต้นไม้มีอีกแล้ว
ไม่เอา
นี่อันนี้มันมีแมลงอะไรอยู่ข้างในไม่รู้แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เก็บเพราะความชอบนะจริงๆที่บ้านมีเห็ดเยอะแยะแล้วแต่ว่าชอบเก็บออกกำลังกายด้วยพาลูกมาเที่ยวในป่าด้วยน้องมาตินชอบเข้าป่านี่มีอีกเก็บมันเข้าไปมันก็จะชอบแบบพื้นที่ที่มีเฟิร์นแบบนี้มันชอบอยู่ไหนลูกเอามาใส่ถุงเดี๋ยวเราไปตัดขาตรงนู้นไปนั่งตัดขาเอาลูกโอ้ไหนดูน้องมาตินได้เยอะโอเคไปเก็บอีกลูกนี่ตรงนี้ก็เยอะแยะเลยนี่เยอะมากอันนี้ก็ช่วงนี้ไม่ได้ขายแล้วก็จะเอาไปทำเป็นแห้งไว้เอาไว้ไปฝากญาติที่เมืองไทยนี่เก็บใส่ถุงโอ้โอ้ดอกเบ้อเร่อเลยใส่ถุงแล้วลูกนี่ดูโอ้ยคือมันเป็นก้อนเลยอะโอ้ไหนน้องเก็บแล้วลูกเก็บเลย
I will punch you in the face.
เรามาเจอดงเห็ดใหญ่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มันพิการไปหน่อยแต่ว่าก็เยอะมากเลยดอกใหญ่ด้วยดอกใหญ่แต่ก็ยังใช้งานได้นะเดี๋ยวนี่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 เบลอเลยนี่ดูเร็วนี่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  นี่เยอะเลยอะดูเร็วเนี่ย เต็มเลยอะนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
Yeah, we know.
ดูสิมาตินเต็มเลยอะลูก
Yeah.
เนาะกาโซโอ้ออนต้าล่ะก็ตัวนี่เต็มเลยอะนี่ทั้งนั้นเลยนี่ทั้งนั้นเลยนี่ตอนนี้ไม่ตัดแล้วเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเยอะมากเอาน้องอย่าเหยียบลูกน้องอย่าเหยียบครับอายา
Yeah. I'm taking me.
ไม่เป็นไรนี่เราได้เห็ดแล้วเราเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนี่เราก็เอาจักรยานกลับบ้านแล้วกันน้องมาตินออกไปจากป่าแล้วนี่ของเราเรามาดูกันนะว่าเราหามาได้เท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องเอาไปเราจะต้องตัดแต่งมันก่อนเราถึงจะใช้งานได้เราได้เห็ดเหลืองมาด้วยหนึ่งดอก
In
นี่น้องมาตินมาดูเร็วน้องมาตินได้เห็ดมาเท่าไหร่เอานั่นออกไปลูกอันนั้นออกไป
What? Can I eat all?
Yes, you can eat if you want.
No, can I eat all?
Yeah.
Thank you.
Yeah. <laughs> Yes, you cannot eat, have to cook first.
How?
We have to clean. ต้องทำความสะอาดมันก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้มาดูว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนี่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะได้แค่นี้นี่เราก็ได้นี่เราทำความสะอาดส่วนอันนั้นที่มันไม่สวยหรือว่ามันเลอะๆเราก็ทิ้งไปนี่เราจะพาไปทำการอบแห้งแล้วก็เก็บไว้เวลาเรากลับไปเมืองไทยเราก็พาไปฝากญาติ